สวัสดีครับ สวัสดี ชาวราศีกุมภ์นะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกุมภ์เรามาดูกันว่า ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีกุมภ์บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ ใบที่หนึ่ง เป็น Chariot Chariot คือ ตัวคุณตอนนี้ชาวราศีกุมภ์กำลัง หวั่นจิตหวั่นใจกำลังไม่แน่ใจในสิ่งที่คุณทำ คุณอาจจะได้รับคำสั่งได้รับมอบหมายได้รับหน้าที่ แต่คุณก็คิดว่าคำสั่งนั้นถูกต้องไหมหน้าที่นี้ใช่ไหม เราควรจะทำสิ่งนี้จริงเหรอ สิ่งที่เรากำลังอยู่เนี่ยสิ่งที่เรากำลังเราต้องทำสิ่งนี้อยู่เหรอเป็นคำถามสำหรับชาวราศีกุมภ์ คุณอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่า สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันถูกต้องใช่ไหมมันถูกต้องแล้ว มันใช่ เนี่ยมันเป็นคำถามที่ยังค้าง คาใจอยู่ของชาวราศีกุมภ์ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนความรักหรือการเงิน คุณคิดอยู่แล้วว่า เอ๊ะสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันใช่เหรอมันใช่ไหมหรือว่า ยังต้องประคองสถานการณ์ต่อไปด้วยความหวาดหวั่นด้วยความว่ามันจะมั่นคงไหมมันจะใช่ไหมมันจะตอบโจทย์ไหม แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณทำแค่ประคองสถานการณ์ ไม่ให้มันดีไม่ให้มันแย่เท่านั้นเอง โอเคนะเปิดตัวมาใบแรกก็ต้องประคับประคองแล้วนะ ต่อไปเรามาดูใบที่สองกัน มีในเรื่องของการให้6เหรียญ ประคับประคองเรื่องอะไรเรื่องอาจจะเรื่องของรายจ่าย นะประคับประคองในเรื่องของรายจ่ายเรื่องของการให้ โอเค มาดูต่อ มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาด้วย มีการเปลี่ยนแปลงให้มากเปลี่ยนแปลงมากหรือเปล่า เรื่องของ ใบนี้นักเรียนนักศึกษารู้เลยนะ ขออีกหนึ่งใบสุ่มมาอีกหนึ่งใบโชะ โอเค ได้แล้ว เรารู้เรื่อง ก่อนเลยว่าอะไรเรารู้สตอรี่คร่าวๆแล้วนะของชาวราศีกุมภ์ ถ้าคุณให้เขามากจนเกินไประวังเรื่องของการหักหลังระวังนะคนคนนี้คบไม่ได้จะทำให้คุณผิดหวัง โอเคแล้ว คุณกำลังคิดว่าถ้าคุณให้ใจคนนี้ไปแล้วเขาจะกลับมาหักหลังคุณทำให้คุณผิดหวังใช่ไหม สิ่งนี้ที่คุณกำลังประคับประคองจิตใจอยู่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม สิ่งที่เขาทำกับคุณนั้นคุณยังโอเคอยู่ไหมสถานการณ์ที่เป็นอยู่ มันจะดีหรือมันจะแย่ไปมากกว่านี้ไหม นี่คือสิ่งที่คุณต้องทนอยู่นะ Chariot คือสิ่งที่ต้องทนอยู่ สิ่งที่ต้องทนอยู่รองรับอารมณ์ คอยควบคุมอารมณ์ไม่ให้มันดีไม่ให้มันแย่ ไม่ให้มันแบบว่าเหลื่อมล้ำกัน คิดเขาเรียกว่าความคิดระหว่างสิ่งถูกกับสิ่งผิดก็จะไม่ผิดมากไม่สุดโต่งจนเกินไปแล้วก็ ไม่คิดบวกมากจนเกินไปไม่คิดลบมากจนเกินไปกำลังประคองคุณพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดชาวราศีกุมภ์นะถ้าดูจากไพ่นะนักเรียนนักศึกษา ราศีกุมภ์ตอนนี้พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเขาเป็นผู้ให้ไงเป็นผู้ให้เป็นคนแบบว่าคนใจดี อยากจะให้นะแต่ด้วยความว่าคำว่าให้ในที่นี้คือให้การเกื้อหนุนให้ทรัพย์สินเงินทองให้เงินใช้ให้ความรู้แบ่งปัน แต่ มันมีเรื่องของ Wheel of Fortune คุณทำดีกับเขาแค่ไหนอะ สุดท้ายแล้วเจ็ดดาบเขาก็หักหลังคุณอยู่ดีเขาก็ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังอยู่ดี เพราะฉะนั้น ไพ่5ใบเนี่ยบอกอะไรกับชาวราศีกุมภ์บ้างก็คือมันต้องมีคำว่ากึ่งกลาง มันต้องมีความพอดี หนึ่งคือเราต้องมีความรู้จักคำว่าพอดีให้ได้แค่นี้ก็คือแค่นี้ แต่เรื่องของคนจะหักหลังไม่หักหลังมันไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง นั่นมันเป็นลักษณะนิสัยตัวบุคคล ตรงนั้นเราไปวัดกันไม่ได้เราไปพูดอะไรถึงตรงนั้นไม่ได้แต่ไพ่บอกมาว่าให้ระวังเรื่องความผิดหวังเรื่องของ คนหักหลังก็คือราศีกุมภ์ บอกตรงว่าจากไพ่เนี่ยดูแล้วว่าเป็นคนที่ไว้ใจ หกเหรียญให้ทุกอย่างให้แบบไม่ได้เปย์นะแต่ให้แบบ ชั่งใจแล้วว่าให้ด้วยเขาเรียกว่า ให้ด้วยความปรารถนาให้ด้วยความเสน่หา คุณเป็นคนใจดีคุณให้ใครเดียวคุณก็ให้แต่ให้ระวังไพ่เตือนมา ว่าถ้าเกิด การให้แบบเนี้ย มันอาจจะมีผล คนเขาเรียกว่าอะไรนะอย่าไปคาดหวังกับคนที่เราให้ เพราะว่าถ้าเราคาดหวังแล้วเกิดเขาทำไม่ดีต่อเราเราก็จะรู้สึกผิดหวังไงเพราะเราให้เพื่อคาดหวัง ให้เพื่อว่าให้เขาให้ตอบให้เพื่อให้เขาทำดีกับเรา แต่ในคนบางคน ให้แล้วมันก็จบเลย ถ้าคุณให้เงินเพื่อนให้เงินยืมให้ยืมเงินคนรู้จักเอางี้ดีกว่า ราศีกุมภ์นะถ้ามีใครมาขอเงินหรือยืมเงินนะโอกาสที่จะถูกเบี้ยวหนี้100%ในช่วงนี้นะแต่ถ้าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้ก็คือให้ไม่ต้องให้มาก ให้ไม่ต้องถึงจำนวนยอดที่เขาขอ อันนี้คือให้ด้วยความเกรงใจให้เพราะคุณใจดีให้เพราะคุณรัก แต่คุณต้องพึงระลึกว่า เงินที่คุณให้ไปแล้วอาจจะไม่ได้กลับคืนมา เพราะฉะนั้น อย่าให้ใครยืม นะโอเค เรื่องของการให้ระวัง ให้ด้วยความปรารถนาดีให้ความจริงใจให้โอกาสให้มิตรภาพ แต่เราอย่าไปคาดหวังถ้าเราคาดหวังแล้วเราจะเสียใจเนี่ยคำสั้นๆเลยจาก5ใบเนี่ย ให้แต่อย่าคาดหวังถ้าคาดหวังแล้วจะรู้สึกเสียใจ โอเค จบแล้วนักเรียนนักศึกษา เรื่องราวสตอรี่ประมาณนี้ของชาวราศีกุมไพ่บอกมาแล้วว่าการให้จะทำให้รู้สึก ผิดหวังได้เพราะฉะนั้นต้องมีการยับยั้งชั่งใจนิดหนึ่งนะจบแล้วชาวราศีกุมภ์ ใครมีปัญหาเรื่องการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ